ตู้ ไปล็อกของเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่5 กุมภาพันธ์ครับ วันนี้ก็กลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วกับผม Mr.Thanawin ครับผม แรงงานต่างแดน แรงงานไทยในต่างแดนวันนี้ก็จะมาทำ ส้มปลาตะเพียนทำไปแล้ว2 ครั้ง อันนี้ก็จะทำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ครั้งนี้ จะตัดหัวออกนะครับตัดหัวออก แล้วก็จะบั้งทีๆครับผมไปเที่ยวตลาดบังกลามาได้ปลาตะเพียนมา3 ตัวตัวละโลกว่า ตัวนี้ก็เกือบ2 โลนะครับนี่ เกือบ2 โล ตัวใหญ่นี้ก็จะนึ่งนะครับนึ่ง กินกับข้าวเหนียวร้อนๆตอนเย็นนะครับก็2 ตัวนี้ก็จะทำส้มปลาตะเพียน ส้มปลาตะเพียนไร้ก้างนะครับทำไมต้องไร้ก้างก็ ก้างเขาจะวิ่งมาทางนี้นะทางนี้ก้างฝอยเล็กๆแล้วก็ เวลาเราบั้งแล้วก็ทีๆเนี่ยทีๆทีๆทีๆพอเขาเป็นส้มปลาแล้วเราไปทอดไป นึ่งก้างเขาจะละลายหายหมดนะครับ วันนี้จะทำแบบละเอียดละเอียดนะครับ ส้มปลาตะเพียนยังไงก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ แล้วก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับเพราะว่า อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะครับผมก็อยากจะนำเสนอ วิธีการถนอมอาหารกินนานๆนะครับ ถนอมอาหารยังไงอยู่ต่างแดนเราก็สามารถทำกินได้เหมือนบ้านเรานะครับ
เอาแล้ววันนี้อีก20,000
มาครับผมก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็ ล้างให้สะอาดนะครับผม ถ้าล้างไม่สะอาดเน่าแน่นอนครับ
ถูกต้อง แม่นั่นพี่
พวก
ได้อยู่
เนี่ย
สมน้ำ
เอาใช้ช้อนขูดออกให้หมดนะครับพวก มันพวกเนี่ย คราบเลือดพวกอะไรใช้ช้อนขูดออกให้หมด
แต่ว่าที่แน่ๆเราได้
ครับ
80,000
เนี่ย
เขาอ่านใช่แล้ว
พอดี ตอนล้างกล้องขาตั้งกล้องมันหักนะครับก็เลย
สร้างนี่
ไม่ได้ขูดให้ดูครับเนี่ยขูดตรงนี้ออกให้หมด
ได้กำไรเขาบ่รับ
เวลาเราทำส้มปลาแล้ว
แต่ว่าตรงนี้บ่ดีก็คือว่า
มันจะไม่เน่านะครับเนี่ยแล้วก็
เขาครบ
เสร็จปุ๊บแล้วก็
มันบ่ดี
นี่ครับ
มันบ่ดีตรงที่
หัวแก๊สจะตัดเรื่องละ
ก้างเขาจะวิ่งมาในแนวนี้เราก็ หั่นแนวนี้นะครับหั่นทีๆไปเลยครับผม
มีเขาเห็นแล้ว
หั่นลึกๆทีๆไปเลยครับผมนี่
ตรงที่เฮาบ่ได้ไปเลือกเหล็กเองเฮาบ่มีสิทธิ์ไปเลือกตรงนี้
ที นี้ นะครับ พอ เราหมัก
สมมุติว่าเหล็กเฮาอยากได้5 มิลเขาไปซื้อ3มิลราคามันก็ลดลงอีก
ส้มปลาเสร็จแล้วเวลาเราไปทอดไปอะไร หรือไปนึ่งไป ปิ้งอะไรมันก็
เขารู้จักแล้วว่าเขานับเขาย่างไปเลย
ก้าง เล็กจะไม่มี ก้างเล็กจะหายหมดเลยนะครับ
เฮือนหลังนี้จักเมตร เขานับเบิ่งเลยว่าเหล็กช่วงนี้มันนี่มีจักเมตร
เดี๋ยว
สร้างของอินเดีย
เขาเฮ็ดมาได้10หลังแล้วเขารู้เลยว่าต้องใช้เหล็กนี่เส้นราคาเท่านั้นเท่านี้
ต่อไปก็
คน
เราล้างเสร็จแล้วไม่ต้องแช่น้ำ
เขา คนอ่านออกปั๊บเลย
เขาชอบคือชอบ
หมาข้าวนะผมก็
จริง
สังกะสีนี่เขา
จะใช้แป้งมันนะครับผม
บ่ได้ยืนเบิ่งเลย เขาแนมเบิ่งอยู่บินนี่ล่ะ
โอ้ จะเป็นเด็ก
เขาแนมเบิ่งนี่มันใส่จักแผ่นนี่
ใช้แป้งมันนะครับ
เป็น
จากนี้มันนี่ใส่10แผ่นฟังกับ10แผ่น20แผ่น
เออคะแนนมึง
เสา
คะแนนมึงหอยนำ
ว่าแบบเขารู้จัก
หอยนำ
นี่ครับผมแป้งมันสำปะหลังนะครับแป้งมัน
รถ นำรถนี่คือ สร้างเอาไว้เก่ง
200,000 เฮ็ดโลดเฮ็ด
สร้างเก่งเขาเขียนเอาไว้อยู่
ก็ครูบาหลวงบัวพูดเรื่องทำบ้านยกบ้าน
แสนโอ้ยเงิน
คุ้มอยู่
ครับผมก็
เอาเฮ็ด200,000
โรยให้ทั่วนะครับ โอเค
โอ้เก็บซีนก่อนซีนก่อน
แล้วก็
แต่ผมตื่นไปอยู่
ตื่นแล้ว
บ่
นะครับก็
เอาสมมุติบัญชีมาเลยโอนเงินให้
คลุกเคล้าให้ ทั่วเขาจะได้ดูดพวกเลือดพวก หนองพวกมันอะไรออกอันนี้ผมตัดหัวนะครับนี่ตัดหัวนี่ พวกขี้พวกอะไรก็ตัดออกให้หมดเวลาเรานวดมันจะไม่ปักมือนะครับ หางเหิงตัดออกให้หมดเหลือแต่เนื้อตรงนี้ เดี๋ยวเวลาเรานวดเกลือนวด ทำส้มนะมันจะไม่ปักมือเรานะครับ ห้องครัวก็คนเต็มไปหมดพี่น้อง นะครับ โอเคเดี๋ยวนำไปล้าง น้ำก่อนนะครับ ห้องครัวเป็นครัวรวมก็คงจะไม่ได้ล้างให้ดูนะครับผมตัวนี้ก็ พวกเพื่อนๆอินเดียเต็มห้องครัวไปหมดนะครับเดี๋ยวผมล้างแล้วก็มาทำส้มให้ดู
กินตอนพอ
กินไม่ได้ ถ้ากินแล้วมันลงท้องหมด
เอาละครับผมก็ไป
กินแล้วมันอิ่มหมด
ใส่แป้งมันแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็เขาจะไม่มีเลือดนะครับนี่สังเกตดูเลือดเขา ก็จะหายหมดนะครับ เวลามันเป็นส้มแล้วมันก็
พอลงเยอะเอายองเนี่ยบาทนี่
น้ำมันจะไม่แดงนะครับนี่ก็ นี่ สังเกตไหม
คือทหารหรอ
เดี๋ยวขูดออกให้หมดนะครับ
ผมยูทูบพี่เจ
เลือดไม่มีนะครับผมเลือดไม่มีเนี่ยก็เดี๋ยวเรามา ใส่เกลือก่อนนะครับเพราะว่าข้าวเหนียวยังไม่นึ่ง
ไปฟอด
ข้าวเหนียวยังไม่นึ่งกระเทียมยังไม่ปลอกก็ใส่เกลือนี่ครับผมเป็นเกลือสมุทรนะครับนี่เกลือเม็ด
เกียร์สินสมุทรสุดสาคร
นะครับผม ก็ถ้ามีเวลาก็หมักเกลือข้ามคืนแล้วก็มาใส่กระเทียมกับข้าวทีหลังก็ได้นะครับอันนี้ ไม่มีเวลาครับผมเพราะพรุ่งนี้เช้าตื่นแต่เช้าไปทำงาน แล้วก็ เดี๋ยวหมักเกลือทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวนึ่งข้าวเหนียวเสร็จก็มาใส่ข้าวทีหลังนะครับ
บ่ออกอากาศไปไหมนี่ชิ้นหลอด
แต่เอาไปดูโอ้
ชิ้นหลอดออกอากาศได้ประกอบเฮ็ดเบาลงบัวแล้วเฮ็ดชิ้นหลอด
นี่ ผู้บ่าวน้องบัวทำสิ้นหลอดครับผมนี่โอ้
เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวโอ้มันเถื่อทอดนมเนี่ย
เอาเนี้ยไปทั้งหมดเลย
เราจะเทเกลือทีเดียวลงเลยมันไม่ทั่วนะครับเพราะปลาตัวใหญ่เราก็ทาค่อยๆทาทีละข้างเอา มันจะเข้าทุกหลืบ ทุกหลืบทุกทอกทุกซอกทุกซอย
นะเดี๋ยว
นี่ผสมเลย
ผสม
อืม
พูดผิดพูดถูก นั่นปลาก็อย่าไปหนึ่ง
เออนี่เขาไปใส่อีกแล้ว
อืม
เกี่ยวไปโอ้มานั่ง
เห็ดผสม
เดี๋ยวผสมต้องเคลียร์เม็ด
นั่งนั่งนั่ง เนี่ย
ครับผมก็
ไปหาคนที่
เราก็
ตาเขาไม่ค่อยเห็น
เอาใจเย็นนะครับผมทำปลาส้ม คนใจร้อนนี่ทำไม่ได้ ตั้งแต่ขั้นตอนการถอดเกล็ดการล้างนี่ก็ต้องใจเย็นสุดนะครับเราทำ นี่ไม่ได้ ปลาเน่ามาก็เสียของหมด ซื้อมา3ตัวคิดเป็นเงินไทยก็550 บาทนะครับ ให้เฮียเหมยไปซื้อเมื่อวาน
ตัวละกิโลกว่า
ตัวนึงก็กิโลกว่าครับ เราก็ค่อยๆทาเกลือแบบนี้
ตอนนี้ไม่ถึงโลแล้วเอาเครื่องในเอาเกล็ดเอาอะไรออกหัวออก
นะครับผม ข้างในเราก็โรยเกลือครับผม นี่
เค็ม
เกลือไม่ทั่วนี่รับรอง มีตรงเป็นส้มก็มีตรงมันเน่าก็มีนะครับ ทำแล้วก็ต้องทำใจเย็นๆครับ
จุด
ความรู้เล็กน้อยมาแบ่งปันกันครับผมเพื่อ คนที่มาทำงานต่างประเทศอยู่ต่างแดนมีวัตถุดิบก็ทำกินได้นะครับผม
มันเค็ม
อันนี้ไม่ใช่ปลาสด ปลาสดแต่ปลาที่ยังไม่ตายเขานอกน้ำแข็งมา นอกมาทั้งเกล็ด มาถึงนี้มันก็เหมือนสดนะครับ อัดแข็งมาทั้งเกล็ดปลาดิ้นปุ๊บปุ๊บเนี่ยเขานอกน้ำแข็งมา เห็นมันเลียนๆแบบนี้เวลาเป็นส้มมาแล้วเนื้อเขาจะเด้งขึ้นมาเลยเด้งเหมือนลูกชิ้นเลย
มา
ใจเย็นทำพวกปลาพวกอะไรนะครับ
เงินเราก็โอนให้ตัวไปหาเจ้าสองรอบแล้วเจ้านอนอยู่คนเดียววันนี้
ก็ ถ้าเราใจร้อนมันก็
มันซื้อมาเลี้ยงมา
เน่ากินไม่อร่อยนะครับผม
ซื้อยังก่อน
มาเลี้ยง
มาเลี้ยงเรียนกระโทกได้
ใส่รสดีชูรสลงไปหน่อยก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ผมหมักเกลือก่อน
เออมาเรียม จันสมบูรณ์
เดี๋ยว
มาเลี้ยงเรียนกระโทก
มาเรียมเดียนกระโทษ
เขาอีกแล้ว
ตอน
โอ้ตายแล้ว
คลุกข้าวกับกระเทียมแล้วก็
เขาอีกแล้วเนี่ย
ผมจะใส่รสดีกับชูรสลงไปหน่อยนะครับเพื่อความกลมกล่อมนะครับ
เอาอีกแล้ว ทำไมส่งมาบ่อยจังวันนี้
ตายแล้วค่อย
ไม่มีผงแหนมผงทำ ปลาส้มเราก็
ว่าเขาแต่ว่าก็ว่าเรียนที่
ทำกินสะอาดแบบนี้ครับผมทำกินเอง
มันคนละบัญชี
เออ ดูจักแล้ว
มั่นใจนะครับ
ดูจักแล้ว
ไปสอง
โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ก่อนนะครับ
สี่ห้าเลยบอก ผมบอกว่าจะนอน
ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวอันนี้กวาดออกหน่อย
627 627
ครับ
ตลกอย่างเงี้ยเลยตื่นมา
เดี๋ยวผมจะ
034
นั่นอยู่ดิ ตื่นมาขอนหลอกคนตลอด
2
นึ่งข้าวเหนียวก่อนนะครับ
034 948
พอดีจะนึ่งทั้งปลานึ่งปลาด้วยนึ่งข้าวเหนียวด้วยรอข้าวเหนียวนะครับนี่
627 034
หมักไว้ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมง
มันขึ้นไป
เตือนแต่มันแม่นสิมันสิขึ้น
นะครับเดี๋ยว ใส่กระเทียมกับข้าวเหนียว
มันต้องผ่านตามขั้นตอนมันก่อนเขาสิกดส่งมันสิขึ้น
ชูรส รสดี นะครับ นะครับก็ เราก็หมัก <coughs> เกลือทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมงถ้าใครมีเวลาก็หมักเกลือ ทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะครับอันนี้ไม่มีเวลานะครับเราก็จะมาใส่ กระเทียมครับผม นี่ครับกระเทียมจีน2หัวประมาณนี้ครับใส่ลงไปเลย อันนี้ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราหมักเกลือทั่ว เนื้อปลาเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะเน่านะครับ อันนี้ข้าวเหนียวแช่น้ำไว้นะครับผม แช่น้ำไว้จะได้เนื้อ ข้าวเหนียวจะได้นิ่มๆนะครับใส่ลงไปเลย เผื่อคนบางคนก็ชอบเอาข้าวเหนียวยัดท้องปลาเนาะ นะครับ อันนี้ชูรส ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ชูรส รสดีครับผม ทำกินเองนะครับผมก็ <coughs> รับรองแซ่บแน่นอนครับ นี่ครับ ส้มปลาตะเพียนไร้ก้าง เดี๋ยวใส่กระปุกไว้ ติดตามชมตอนต่อไป นะครับ กระปุกแบน ลืมไว้ที่ห้องครัวแขกเอาไปใช้ไม่คืน แล้วก็ใส่ โถแบบนี้นะครับผม อันนี้ ใครที่ ชอบเอาข้าวเหนียวยัดท้องปลาก็ยัดได้นะครับ แต่นี้เราไม่ยัดเรานี่ เสร็จแล้ว ส้มปลาตะเพียนไร้ก้าง ครับส้มปลาก็ได้3 วันแล้วนะครับผมก็ผมทำ เช้าวันศุกร์ที่5 กุมภานะครับวันนี้ก็เป็น ตอนเย็น วันจันทร์ที่8 กุมภานะครับก็ เดี๋ยวจะมาเปิดดูกันครับผมว่าส้มปลาตะเพียน มันจะ เป็นยังไงครับผมก็ ดูจาก น้ำที่ อยู่ตรงนี้ น้ำจะออกเหมือนเหล้าโทแสดงว่า ส้มปลาไม่เน่านะครับผมถ้าน้ำเป็นสีแดงคือส้มปลาเน่าไม่เป็นนะครับมาเปิดดูกันครับผม ก็ กระปุกมันไม่มีฝาไม่ใช่ฝาเป็นเกลียวมันเป็นฝาไอ้ปิดไว้เฉย ก็เลยเอาไอ้ ถุงแรปมา คลุมไว้นะครับผม เพราะว่าส้มปลาบางทีมันก็เป็นแก๊สเดี๋ยวมันฝามันก็กระเด็นออก นะครับ ลุ้นกันครับผม มา ปึ๊บ หอมกลิ่นตลบอบอวนมากเลยนี่ครับผม นี่เห็นไหม ครับผม เดี๋ยวตักใส่จานวันนี้ผมจะนำไปทอดครับผมชุบแป้งโกกิทอดนะครับนี่ นะครับตักใส่จาน เนี่ยเนื้อปลาเวลาเขาเป็นเนื้อจะเด้งตอนเรานวดมันก็เราไม่รู้ เราคิดว่ามันจะ เป็นเลนแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับพอเขาเป็นแต่ส้มปลาแล้วเนื้อจะแน่นปึ๊กนี้เลยนี่ครับผม แน่นปึ๊กนี้เลยนี่ครับ หนึ่งตัวนะครับผม ตัวที่เหลือก็ จะใส่ กระปุก แบนไว้นะครับผมใส่กระปุกแบนแช่ตู้เย็นไว้ทอดกินวันหลังนะครับตัวนี้ตัวเบลเลอร์เลยนะครับผม หอมมากเลย นี่ครับ ส่วนน้ำกับกระเทียมที่เหลือข้าวเหลือข้างล่างไม่เอานะครับผมเอาแค่นี้พอแล้ว นะครับ นี่ครับ ใส่จานนะครับผมนี่ ดูกันครับผม กลิ่นหอมตลบอบอวน เดี๋ยวผมจะทอดกินสักตัวหนึ่งก่อนนะครับส่วนตัวที่เหลือก็ ผมจะใส่ ตู้เย็นไว้กินวันหลังนะครับผม มันถ้าเป็นกระปุกยาวตามปลาเวลาเราใส่มันก็จะตัวเขาก็จะออกมาสวยนะครับอันนี้ กระปุกกลมเนาะ เรายัดไปมันก็จะโค้งงอไม่สวยนะครับผม เนี่ย วันนี้ แซ่บเวอร์ <laughs> ติดมือก็ชิมดูหน่อยมันเปรี้ยวๆเนาะ <laughs> นี่ครับผม คือ ที่เรา ทำทีๆแบบเนี้ย เวลานำไปทอด ก้างเล็กๆที่มันตามขวางมาเงี้ยมันจะไม่มีนะครับ หรือเราไปนึ่งก็จะหายหมดนะครับผมไม่มีก้าง จะมีแต่ก้างใหญ่แค่นั้นก้าง ส่วนก้างเล็กๆที่นี้ หายหมดนะครับไม่มี ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะชุบ แป้งทอดกรอบไปทอดกินนะครับผมทอดกิน กับข้าวร้อนๆนะครับผม ทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้าผสมกับไข่ไปทอดก็ได้นะครับ จะได้เป็น เวลาเราทอดแล้วจะได้เป็นตัว สวยๆนะครับผม ได้ไม่เละ เราทอดตัวเดียวพอ ตัวเขาใหญ่ครับผมกิน4 คน เดี๋ยวมีเมนูอย่างอื่นเสริมด้วยนะครับ ทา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  ตัวเบลเลอร์เลยสะใจมากเลยนี่ครับผม วันนั้น นึ่งสดหมักไว้1 วัน ตอนเย็นมานึ่ง อร่อยเหมือนกัน บ้างแบบนี้แหละนึ่งไม่มีก้างเลยครับผม ปลาตัวใหญ่เนื้อเยอะ สะใจมากนี่ เฮ้ย แขกไม่ออกไม่เคยเห็นวิดีโอชอบจริงๆวิดีโอนี่ ก็โอเคครับผมน้ำมันร้อนแล้วก็นำปลาลงไปทอดเลยนะครับ โตโต ใส่ไปเลย ปึ๊บ แขกไล่แขกกันกินตลบอบอวน ให้เขาเหลืองข้างหนึ่งค่อยพลิกนะครับ ไม่งั้นติดกระทะเละตุ้มเป๊ะหมด ว่าจะไม่ติดก็ติดจนได้เลย หนังลอกนะครับติดกระทะนะ มันต้องท่วม ปลามตัวใหญ่จัด
खाली हो गया था।
ครับ นี่ก็ทอดเสร็จแล้วครับผมยกมาห้องแล้ว ก็ ตรงนี้ก็จะไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมหนังถลอกไปหน่อยนึงเพราะว่ากระทะเล็กปลาตัวใหญ่น้ำมันน้อยนะครับผม จริงๆแล้วถ้าจะให้สวยก็ ใช้แป้งข้าวเจ้าผสมกับไข่ทอด จะไม่มีติดกระทะเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็ ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับผมปานกลาง นี่ครับผมเมนูวันนี้ ส้มปลาตะเพียนทอดกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมเดี๋ยวผู้บ่าวน้องบัวมาให้ผู้บ่าวน้องบัวตำส้ม นะครับ